ต้องบอกรถ อี วี ก็ยังราคาค่อนข้างแพงอยู่ เมื่อไหร่ที่ราคานี่ใกล้เคียงกับรถน้ำมันหรือต่ำกว่าเนี่ยผมว่ามันจะไปได้เร็ว ผมว่าต้องดูปีนี้ เพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีการผลักดันค่อนข้างเยอะ ปัจจุบันน้ำมันก็แพงขึ้น คนก็หันมาดูรถ อี วี มากขึ้น แล้วก็มีงานที่ที่จัด ผมว่าปีนี้น่าจับตาดู แล้วก็ในส่วนของเราเราเตรียมพร้อมไว้หมดอยู่แล้ว คือถ้ารถมันเข้ามาเยอะขายได้เยอะแล้วก็เหยียบคันเร่งได้เลย ในเรื่องของ อี วี Charger ในมุมของ FSMART จริงๆแล้วเราเราทำมานานละ เราทำทั้งส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เป็นฝีมือของบริษัทในเครือคือ Forth ที่เป็นบริษัทแม่ ผลิตโดยคนไทย คิดโดยคนไทย แล้วก็ให้บริการโดยคนไทย จริงๆตัว อี วี Charger มันมีด้วยกันสอง type ชาร์จเร็ว เรียกว่า ดี ซี กับชาร์จช้า เรียกว่า เอ ซี ที่ติดมากับรถยนต์ ตอนนี้เราเน้นไปที่ เอ ซี ที่ตั้งในพื้นที่ปิด จริงๆเราตั้งตามคอนโด บริษัท หรือตามห้างร้าน ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ก็ตั้งไปได้สัก ยี่สิบ กว่าจุดละ อย่างน้อยๆเราน่าจะมีสักร้อยจุด อันนี้ต้องสอดรับกับจำนวนรถ อี วี นะครับ ตรงนี้เรา speed ได้ เพราะว่าเราผลิตเอง นอกจากที่เราทำเรื่องของฮาร์ดแวร์ตัว charger แล้วเนี่ย เราทำเรื่องแอปพลิเคชันในการจ่ายเงินชำระเงิน ในแง่ของตัว landlord ก็ต้องมีเรื่องของระบบในการที่จะ billing เก็บเงินหรือจ่ายค่าไฟอะไรต่างๆ ตรงนี้เราทำครบเรียบร้อยแล้ว รอรถไฟฟ้าเข้ามามากกว่านี้หน่อย เราจะทำการตลาดมากขึ้น ประกอบกับปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยภาครัฐสนับสนุนค่อนข้างเยอะ และค่ายรถเนี่ยจากเดิมที่ผลิต อี วี อาจจะไม่ได้เยอะ แผนยังไม่ชัดเจน ทุกอย่างตอนนี้ชัดเจนหมดเรียบร้อยแล้ว เราคงมุ่งมั่นที่จะผลักดันตัว อี วี Charger ออกไป ต้องบอกว่าบริษัทในเครือเราหรือ Forth Group เราเนี่ยเราต้นน้ำยันปลายน้ำตั้งแต่เรามีฝ่ายวิจัยพัฒนาของเราเอง เรามีโรงงานผลิตเอง ตัว อี วี Charger เนี่ยด้วยโครงสร้างข้างในมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนตู้เต่าบิน ตู้เต่าบินนี่ข้างในเนี่ยมี part อยู่ประมาณสัก แปดพัน part มันประกอบค่อนข้างยาก แต่ อี วี Charger เนื่องจากว่ามันมีแผงวงจรมีอะไร ซึ่งไม่ได้ซับซ้อนกว่าตัวเต่าบิน เราเคยติดตั้งตู้บุญเติมได้เดือนละ ห้าพัน ตู้ ฉะนั้น อี วี Charger เราไม่น่าเป็นห่วงครับสาม เรามีเรื่องของการให้บริการเอง ทำเลของเราแสนกว่าจุดอยู่แล้ว เราเลือกทำเลได้เลย สี่เนี่ยเรามีเครือข่ายตัวแทนบริการที่สามารถดูแลหลังการขายการ maintenance ได้ทั้งหมด กับ ห้า เรามีระบบ payment ที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เรามีองค์ประกอบครบแล้ว รอลูกค้าที่มีรถยนต์ประเภท อี วี ค่อนข้างมาก เราก็จะกระจายไปได้เลยครับ